โชคชะตาไม่ใช่เรื่องของโอกาส เป็นเรื่องของการเลือกต่างหาก ชีวิตจะดำเนินรอยตามคุณ ไม่ว่าคุณจะรู้หรือไม่ก็ตาม ทุกสิ่งที่คุณประสบพบเจอในชีวิตเป็นผลมาจากความรู้สึกนึกคิดที่คุณส่งออกไปอย่างแน่นอนที่สุด ชีวิตไม่ได้บังเอิญเกิดขึ้นกับคุณ ชีวิตกำลังดำเนินรอยตามคุณต่างหาก โชคชะตาอยู่ในมือของคุณเอง ไม่ว่าจะคิดอะไรรู้สึกอย่างไร ความรู้สึกนึกคิดจะตัดสินชีวิตของคุณ ทุกอย่างในชีวิตแสดงตัวต่อคุณ เพื่อให้คุณเลือกสิ่งที่คุณรัก ชีวิตก็คือแคตตาล็อก และคุณคือคนที่เลือกสิ่งที่คุณรักจากแคตตาล็อกนั้น ว่าแต่คุณกำลังเลือกสิ่งที่คุณรัก หรือว่ามัววุ่นวายกับการประเมิน การคัดแยกประเภทสิ่งแย่ๆหากชีวิตคุณไม่ได้เฉียดใกล้สิ่งที่ยอดเยี่ยมเลย ก็คงเป็นเพราะว่าคุณกำลังมัวคัดแยกประเภทสิ่งแย่ๆอยู่ โดยไม่ทันรู้ตัว คุณยอมให้สิ่งที่คิดว่าแย่หันเหความสนใจคุณจากจุดมุ่งหมายของชีวิต ซึ่งก็คือเพื่อจะรัก จุดมุ่งหมายชีวิตคุณคือความเบิกบานใจ จุดมุ่งหมายของคุณคือการเลือกสิ่งที่คุณรัก และหันหลังให้กับสิ่งที่คุณไม่รัก เพื่อจะได้ไม่ต้องไปเลือกสิ่งที่คุณไม่รัก จงเลือกสิ่งที่คุณรัก เวลาที่เห็นรถในฝันวิ่งฉิวอยู่บนถนน นั่นแหละคือชีวิตที่กำลังเสนอรถคันนั้นให้แก่คุณ วิธีที่คุณรู้สึกเวลาที่คุณเห็นรถในฝันนั่นก็คือทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะหากคุณเลือกที่จะรู้สึกรักรถคันนั้น โดยไม่รู้สึกอื่นใดเลย คุณก็กำลังจะนำรถในฝันมาให้ตัวเอง แต่ถ้าเกิดความรู้สึกอิจฉาริษยาที่เห็นว่าคนอื่นกำลังขับรถในฝันคุณ คุณก็กำลังดึงตัวเองออกจากการได้เป็นเจ้าของรถในฝันแล้ว ชีวิตนำเสนอรถคันนั้นมาให้คุณเลือก และคุณก็เลือกด้วยความรู้สึกรัก เห็นไหมว่ามันไม่ใช่เรื่องสำคัญที่คนอื่นจะมีอะไรที่คุณไม่มี ชีวิตกำลังนำเสนอทุกอย่างมาให้ และถ้าคุณรู้สึกว่าคุณรักสิ่งไหน คุณก็กำลังจะนำสิ่งนั้นมาให้กับตัวเอง เวลาที่คุณเห็นสามีภรรยาที่รักกันมาก และเขาก็มีความสุข คุณอาจจะนึกอยากจะมีคู่ชีวิตอย่างนั้นบ้าง ชีวิตกำลังนำเสนอคู่ที่มีความสุขให้กับคุณ เพื่อให้คุณเลือก แต่หากคุณเอาแต่เศร้าสร้อยหรือว่าว้าเหวเวลาเห็นคนมีคู่เขามีความสุขกัน คุณก็กำลังส่งด้านลบออกไป และผลที่ได้ก็คือ ฉันอยากเศร้าสร้อยและว้าเหวคุณจะต้องให้ความรักในสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ ถ้าคุณน้ำหนักมากเกินและกำลังเดินไปตามถนน แล้วก็มีคนหุ่นดีเดินผ่านคุณไป คุณจะรู้สึกอย่างไร ชีวิตกำลังนำเสนอรูปร่างอันสมบูรณ์แบบมาให้กับคุณเลือก ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกแย่ๆเพราะคุณไม่ได้มีรูปร่างแบบนั้น คุณก็กำลังจะบอกว่า ฉันไม่ได้อยากได้รูปร่างแบบนั้น ฉันอยากจะมีรูปร่างอ้วนๆอย่างที่เป็นอยู่ ถ้าคุณกำลังต่อสู้กับโรคภัยบางอย่าง แต่มีคนสุขภาพดีอยู่ล้อมรอบตัวคุณ คุณรู้สึกอย่างไร ชีวิตกำลังนำเสนอคนสุขภาพดีมาให้คุณเลือก และเมื่อคุณรู้สึกว่าคุณรักสุขภาพที่อยู่รอบตัวคุณมากกว่าจะรู้สึกแย่ที่สุขภาพไม่สมบูรณ์ คุณก็กำลังเลือกสุขภาพดีให้กับตัวเอง เวลาที่เรารู้สึกดีกับใครบางคนที่เขาประสบความสำเร็จในชีวิต ความสุขของคนอื่นหรือว่าเรื่องดีๆที่คนอื่นมี คุณก็กำลังเลือกสิ่งเหล่านั้นจากแคตตาล็อกของชีวิต และดึงดูดสิ่งนั้นเข้าหาตัวเช่นเดียวกัน ถ้าคุณพบใครที่มีคุณสมบัติแบบที่คุณอยากมี ให้รักคุณสมบัติเหล่านั้น และรู้สึกดีกับคุณสมบัติเหล่านั้น นั่นคือคุณกำลังนำคุณสมบัติเหล่านั้นเข้าหาตัวเอง ถ้าพบใครที่ดูเท่ สวย ฉลาดเฉลียว มีพรสวรรค์ จงรักคุณสมบัติเหล่านั้น นั่นคือการที่คุณเลือกสิ่งเหล่านั้นให้กับตัวเอง ถ้าคุณอยากจะมีโอกาสทำหน้าที่พ่อแม่ และพยายามมาแสนนาน จงให้ความรักและรู้สึกดีทุกครั้งที่คุณเห็นพ่อแม่ลูกเขาอยู่ด้วยกัน หากเกิดความเศร้าสร้อยเวลาเห็นเด็กๆ เพราะคุณเองไม่มีลูก นั่นคือการขับไล่และผลักดันเด็กๆ ให้พ้นไปจากตัวคุณ ชีวิตกำลังนำเสนอเด็กๆให้คุณแต่ละครั้งที่คุณเห็นพวกเขาเพื่อให้คุณเลือกได้ เมื่อเล่นกีฬาและคนอื่นชนะ เวลาเพื่อนร่วมงานของคุณบอกว่าเขาได้เงินเดือนขึ้น เวลาใครถูกลอตเตอรี่ เวลาเพื่อนเล่าให้คุณฟังว่าคู่ครองของเขามอบของขวัญอันน่าตื่นเต้นให้ ด้วยการพาไปเที่ยว หรือว่าเขาซื้อบ้านใหม่ เขาประสบความสำเร็จ คุณควรจะตื่นเต้นเท่าๆกับเพื่อนของคุณ คุณควรจะตื่นเต้นและมีความสุขราวกับว่ามันเกิดขึ้นกับตัวของฉันเอง เพราะนั่นก็คือการที่คุณตอบรับขานรับสิ่งนั้นจากจักรวาล คุณกำลังมอบความรักให้กับสิ่งนั้น และคุณกำลังชักนำสิ่งนั้นเข้ามาในชีวิตคุณเช่นเดียวกัน เวลาเห็นรถในฝัน คู่สามีภรรยาที่มีความสุข รูปร่างอันสมบูรณ์แบบ คุณสมบัติดีเลิศในตัวใครสักคน หรืออะไรก็ตาม ซึ่งเป็นสิ่งที่คุณต้องการหมายความว่า คุณอยู่ในคลื่นความถี่เดียวกันกับสิ่งเหล่านั้นแล้ว จงรู้สึกตื่นเต้น มีความสุข เพราะว่าความตื่นเต้นของคุณกำลังเลือกสิ่งนั้นอยู่ ทุกสิ่งในชีวิตกำลังเสนอตัวเองให้กับคุณ คุณจึงเลือกสิ่งที่คุณรัก และสิ่งที่คุณไม่รักได้ มีเพียงความรักเท่านั้นที่จะนำสิ่งที่คุณต้องการมาให้ แคตตาล็อกชีวิตมีหลายสิ่งที่คุณไม่รัก จึงอย่าเลือกมันมาด้วยการให้ความรู้สึกแย่ๆ ถ้าคุณตัดสินคนอื่นโดยคิดว่าเขาไม่ดี เขาเลว ก็เท่ากับว่าคุณได้ชักนำด้านลบมาให้กับตัวเอง ความรู้สึกอิจฉาหรือว่าริษยาอะไรก็ตามที่คนอื่นมี คุณก็จะดึงดูดด้านลบเข้ามาให้กับตัวเอง ขณะที่ผลักดันสิ่งที่คุณต้องการอย่างยิ่งออกไปอย่างเต็มแรงเลย มีเพียงความรักเท่านั้นที่จะชักนำสิ่งที่คุณต้องการมาให้กับคุณได้ ไม่ใช่ความโกรธ เกลียด เศร้า เสียใจ หรือว่าไม่ชอบ มันจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับผู้คนที่มีความรักโดยแท้จริง ยิ่งรู้สึกรักมากขึ้น ก็ยิ่งเป็นเจ้าของสิ่งนั้นได้มากขึ้น อะไรก็ตามที่คุณต้องการ มีสูตรง่ายๆอยู่ข้อหนึ่งที่ใช้สำหรับกฎแรงดึงดูด ซึ่งจะทำให้คุณเผชิญหน้าต่อทุกคนทุกสถานการณ์ได้ อย่างแน่วแน่มั่นคง มีคนเพียงคนเดียวในโลกเท่านั้นก็คือคุณ ไม่มีใครอื่น ไม่มีสิ่งอื่น ตราบเท่าที่กฎแรงดึงดูดเกี่ยวข้องด้วย มีเพียงคุณ เพราะกฎแห่งแรงดึงดูดกำลังตอบรับทุกความรู้สึกของคุณ มีเพียงสิ่งที่คุณให้เท่านั้นที่สำคัญ และเป็นเช่นเดียวกับคนอื่นๆทุกคน กฎแรงดึงดูดคือกฎของคุณมีเพียงคุณไม่มีคนอื่นสำหรับกฎแรงดึงดูดแล้ว คนอื่นๆนั้นก็คือคุณด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรก็ตามที่คุณรู้สึกเกี่ยวกับคนนั้น ตัดสิน วิพากษ์วิจารณ์บ่นกรนด่า คุณก็กำลังนำสิ่งนั้นกลับเข้ามาสู่ตัวคุณด้วยเช่นเดียวกัน สิ่งที่คุณรู้สึก คิด หรือว่าพูดเกี่ยวกับคนอื่น สิ่งที่คุณทำเกี่ยวกับคนอื่นนั่นก็คือ สิ่งที่คุณทำกับตัวคุณเอง คุณตัดสินใคร วิพากษ์วิจารณ์ใคร ก็เป็นการตัดสินและวิพากษ์วิจารณ์ตัวเอง ถ้าคุณให้ความรักและยกย่องชมเชยสิ่งใดก็ตาม ก็เท่ากับว่าคุณให้กับตัวเองด้วยเช่นเดียวกัน ในกฎแรงดึงดูดไม่มีใครอื่น จึงไม่มีใครมีความแตกต่าง ถ้าใครอื่นจะมีสิ่งที่คุณอยากมี เวลาที่เรารู้สึกพอใจในสิ่งที่คนอื่นมี เราก็กำลังรวบรวมเอาสิ่งนั้นเข้ามาในชีวิตเราเช่นเดียวกัน อะไรที่คุณไม่รัก ไม่ชอบ จงเพียงแต่หันหนีมาโดยไม่ไปวิพากษ์วิจารณ์ ไม่ต้องไปยุ่งกับสิ่งที่คุณไม่ชอบ คุณก็จะไม่ต้องรวมเอาสิ่งนั้นกลับเข้ามาในชีวิต ในกฎแห่งแรงดึงดูดมีแต่คำว่าใช่ หันหนีไปจากสิ่งที่คุณไม่รัก และไม่ต้องสร้างความรู้สึกอะไรทั้งนั้น อย่าเอ่ยปฏิเสธสิ่งที่คุณไม่รัก เพราะการเอ่ยปฏิเสธจะเป็นการนำสิ่งนั้นมาหาคุณ เวลาคุณปฏิเสธสิ่งใดที่คุณไม่รัก คุณจะรู้สึกกับสิ่งนั้นในภาพลบ คุณกำลังให้ความรู้สึกแย่ๆ แล้วคุณก็จะได้รับความรู้สึกเหล่านั้นย้อนกลับมา กลายเป็นสภาวะด้านลบในชีวิตคุณ คุณพูดปฏิเสธสิ่งใดไม่ได้ เพราะเมื่อคุณพูดว่าคุณไม่เอา ฉันไม่อยากได้สิ่งนั้น เท่ากับว่าคุณกำลังตอบว่าใช่ให้กับกฎแห่งแรงดึงดูด เวลาคุณพูดว่าการจราจรแย่สุดๆ บริการแย่มาก พวกนี้มาช้าเสมอ ที่นี่หนวกหูจัง คนขับรถคนนี้มันบ้าไปแล้ว ฉันรอนานเกินไป คุณกำลังตอบว่าใช่สำหรับความรู้สึกเหล่านั้น และคุณกำลังรวบรวมสิ่งเหล่านั้นทั้งหมดเข้ามาในชีวิตคุณ จงหันหนีจากสิ่งที่คุณไม่รัก และอย่ามีความรู้สึกใดๆให้กับสิ่งนั้นอีก สิ่งเหล่านั้นก็มีแต่สภาพอย่างที่มันเป็น อย่ามองสิ่งชั่วร้าย อย่าฟังสิ่งชั่วร้าย อย่าพูดถึงสิ่งชั่วร้าย อย่าเชื่อสิ่งที่ชั่วร้าย จงเอ่ยคำว่าใช่ เมื่อคุณเห็นอะไรก็ตามที่คุณรัก จงเอ่ยคำว่าใช่ เมื่อคุณได้ยินสิ่งที่คุณรัก เอ่ยคำว่าใช่ เมื่อลิ้มรสสิ่งที่คุณรัก เอ่ยคำว่าใช่ เมื่อดมกลิ่นสิ่งที่คุณรัก เอ่ยคำว่าใช่ เมื่อคุณสัมผัสสิ่งที่คุณรัก ไม่สำคัญเลยว่าคุณมีสิ่งนั้นหรือเปล่า ให้เอ่ยแค่คำว่าใช่ เพราะนั่นคือสิ่งที่คุณได้เลือก แน่นอนว่าคุณเลือกสิ่งนั้นด้วยความรัก มันไม่มีข้อจำกัดใดๆ ทุกสิ่งเป็นไปได้ หากคุณต้องการมันด้วยความรักและความปรารถนาจริงๆ ไม่มีการขาดแคลนไม่ว่าที่ใดก็ตามในจักรวาล เวลาใครก็ตามที่พบกับความขาดแคลน ก็เป็นเพียงเพราะว่าเขาขาดความรักเท่านั้นเอง ไม่มีการขาดแคลนทั้งในเรื่องของสุขภาพ เงินทอง ทรัพย์สิน หรือว่าความสุข อยากได้อะไรก็จะมีสิ่งนั้นได้ จงให้ความรักแล้วคุณจะได้รับ คุณกำลังสร้างเรื่องราวของชีวิตคุณ และคุณจะเล่าเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับตัวเอง จะเล่าว่าคุณเก่ง คุณดีพอ คุณร่ำรวย หรือคุณจะบอกว่าคุณยากจน คุณไม่เก่ง อย่าไปฟังใคร ถ้ามีใครบอกคุณว่าคุณเนี่ยจะมีอะไรสู้คนอื่นเขาได้หรือเปล่า อย่าไปฟังใคร ถ้ามีใครบอกว่าคุณมีข้อจำกัดรอบด้านเลย อย่าไปฟังใครถ้าเขาบอกว่าเศรษฐกิจไม่ดี อย่าไปฟังใครที่เขาบอกว่าถ้าคุณเนี่ยทำสิ่งที่รักคุณจะจน อย่าไปฟังใครถ้ามีคนบอกว่าตอนนี้คุณดีไม่พอ คุณจะต้องพิสูจน์ตัวเองในชีวิต ถ้าคุณเชื่อสิ่งเหล่านี้หรือแม้แต่สิ่งที่คุณคอยพร่ำบอกกับตัวเองว่าฉันไม่ดีพอ ฉันไม่เก่ง นั่นแหละทำให้คุณได้กลายเป็นผลลัพธ์แบบนั้น แต่จงจำไว้ว่านั่นไม่ใช่เรื่องจริง ไม่มีสิ่งใดแม้แต่สิ่งเดียวที่ดีเกินไปสำหรับคุณ หรือว่าดีเกินกว่าจะเป็นจริง พลังแห่งความรักบอกว่าคุณให้อะไรไป คุณก็จะได้รับกลับมาเช่นเดียวกัน นั่นไม่ได้บอกว่าคุณไม่ดีพอไม่ใช่หรือเปล่า พลังแห่งความรักบอกว่าจงให้ความรักในสิ่งที่คุณอยากจะเป็น อยากจะมี อยากจะทำ และคุณจะได้รับกลับ นั่นไม่ได้บอกว่าคุณไม่ดีพอใช่หรือเปล่า คุณมีค่ามากพอและสมควรจะได้รับทุกอย่างที่คุณอยากได้และอยากเป็น ตอนนี้เชื่อเถอะว่าคุณดีเพียงพอแล้วและคุณคู่ควร ถ้าคุณรู้สึกว่าได้ทำอะไรที่ไม่ถูกต้องไป จงเข้าใจว่าการตระหนักรู้และการยอมรับของคุณนั้นเป็นการให้อภัยตามกฎแรงดึงดูด เรื่องส่วนใหญ่เกี่ยวกับโลกอันแท้จริงใบนี้ ซึ่งคุณอาจจะเชื่ออยู่ณขณะนี้หรือเคยเชื่อก็ได้ มันไม่ใช่ความจริงเลย ตัวคุณต่างหากเป็นสิ่งสำคัญมากกว่าที่คุณจะรู้ซะอีก ชีวิตและจักรวาลสำคัญมากกว่าที่คุณจะรู้ซะอีก คุณอาจจะคิดว่าสิ่งต่างๆในโลกใบนี้มันมีจำนวนจำกัด คุณอาจจะคิดว่ามีเงินมีทอง สุขภาพ โอกาส ทรัพย์สินอยู่จำนวนจำกัด แต่เชื่อเถอะว่ามันไม่จริงเลยครับ ไม่มีอะไรขาดแคลนเลย ฟิสิกส์ควอนตัมบอกกับเราว่าโลกพิภพและจักรวาลมีอยู่จำนวนนับไม่ถ้วน เราย้ายจากสภาพอันเป็นจริงจากโลกหนึ่งจักรวาลหนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง ทุกเศษเสี้ยวของวินาที นี่คือโลกอันแท้จริงที่ปรากฏผ่านแง่มุมทางวิทยาศาสตร์ คุณอาจจะคิดว่าโลกอันแท้จริงนี้มีเวลาจำกัด เพราะเหตุนั้นคุณจึงใช้ชีวิตอย่างรีบเร่ง แข่งขันกับเวลา แต่อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์นักวิทยาศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่บอกกับเราว่า เวลาคือภาพลวงตา ระยะห่างระหว่างอดีต ปัจจุบันและอนาคตเป็นเพียงภาพลวงตาที่มันตึงอยู่ในหัวของเราเท่านั้น คุณอาจจะคิดว่าโลกอันแท้จริงประกอบขึ้นด้วยสิ่งมีชีวิตและสิ่งไร้ชีวิต แต่ในจักรวาลนั้นทุกๆสิ่งล้วนมีชีวิต ไม่มีสิ่งใดที่ไร้ชีวิต ดวงดาว ดวงอาทิตย์ ดาวเคราะห์ โลก อากาศ น้ำ ไฟ และสิ่งของทุกชิ้นที่คุณเห็น เต็มไปด้วยการมีชีวิต นี่คือโลกอันแท้จริง ซึ่งกำลังปรากฏให้เห็น คุณอาจจะเชื่อว่าโลกอันแท้จริงนี้เอง คือทุกสิ่งที่คุณเห็นได้ คุณอาจจะเชื่อว่าโลกอันจริงแท้นี้คือทุกสิ่งที่คุณเห็นได้ และสิ่งใดก็ตามที่คุณไม่ได้เห็นถือว่าไม่เป็นความจริง แต่สีที่คุณเห็นเวลามองดูอะไรสักอย่างนั้น อันที่จริงก็ไม่ใช่สีจริง สิ่งแต่ละอย่างดูดสีทั้งหมดที่เป็นสิ่งจริงๆและสะท้อนสิ่งที่ไม่ใช่ออกมาจนกลายเป็นสิ่งที่คุณเห็นดังนั้นท้องฟ้าโดยแท้จริงเป็นได้ทุกสียกเว้นสีฟ้า มีเสียงจำนวนมากที่คุณไม่ได้ยินเพราะมีความถี่ต่ำเกินกว่าที่คุณจะได้ยินมันแต่ก็เป็นเสียงจริง คุณมองเห็นแสงอัลตราไวโอเลตหรือว่าอินฟราเรดไม่ได้เพราะความถี่ของแสงต่ำเกินกว่าที่สายตาคุณจะเห็นมันได้แต่ก็เป็นแสงจริง ถ้าคุณนึกภาพความถี่ของแสงที่คุณรู้จักทั้งหมดเท่ากับขนาดของยอดเขาเอเวอเรสต์ถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วแสงที่คุณเห็นได้ก็จะเล็กเพียงแค่ลูกกอล์ฟเท่านั้น คุณอาจจะเชื่อว่าโลกอันแท้จริงประกอบไปด้วยของแข็งที่คุณมองเห็น และมันก็อาจจะสัมผัสได้ แต่จริงๆแล้วไม่มีอะไรเป็นของแข็งเลยเก้าอี้ที่คุณนั่งอยู่ก็เป็นพลังงานที่มันเคลื่อนไหวได้ส่วนใหญ่ก็เป็นพลังงานเป็นพื้นที่ว่างถ้าอย่างนั้นเก้าอี้ของคุณจริงแค่ไหนกัน ความเชื่อของคุณไม่ว่าจะจริงหรือไม่จริงจะก่อร่างโลกของคุณขึ้นมาสิ่งที่คุณนึกจินตนาการและรู้สึกว่ามันจะเป็นจริงมันก็จะสร้างชีวิตคุณเพราะนั่นคือสิ่งที่คุณกำลังให้มันให้ความสนใจให้การโฟกัสตามกฎแห่งแรงดึงดูด และนั่นก็คือสิ่งที่จะสะท้อนกลับมาหาคุณ จินตนาการของคุณจะเป็นจริงยิ่งกว่าโลกที่คุณเห็นซะอีกเพราะโลกที่คุณเห็นมาจากสิ่งที่คุณนึกสร้างจินตนาการและความเชื่อ สิ่งที่คุณเชื่อและรู้สึกว่าเป็นจริงมันคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นและเป็นจริงในชีวิตคุณ ถ้าคุณเชื่อว่าคุณคงไม่อาจจะมีชีวิตอย่างที่ฝันได้ถ้าเช่นนั้นคุณก็คงเป็นแบบนั้นจริงๆ ทุกอย่างที่คุณคิดและรู้สึกมันจะกลายเป็นสิ่งนั้นในชีวิตจริง การเชื่อในสิ่งที่คุณเห็นและสัมผัสได้ย่อมไม่ใช่ความเชื่อแต่การเชื่อในสิ่งที่คุณไม่เห็นคือพรและชัยชนะที่แท้จริง คุณคือมนุษย์ผู้ไร้ขีดจำกัดเรื่องจริงก็คือโลกและจักรวาลไร้ขอบเขตจำกัดเหลือเฟือที่สุด มีโลกและความเป็นไปได้อีกมากมายที่คุณมองไม่เห็นแต่ก็มีอยู่จริงทั้งหมด คุณต้องเริ่มต้นเล่าเรื่องที่แตกต่างออกไปให้กับตัวเอง คุณต้องเริ่มต้นเล่าเรื่องชีวิตอันน่ามหัศจรรย์ให้กับหัวของคุณคือจินตนาการเพราะไม่ว่าคุณจะเล่าเรื่องอะไรดีไม่ดีชอบไม่ชอบแต่กฎแรงดึงดูดบอกว่าคุณจะได้รับกลับมาอยู่เสมอทุกอย่างที่คุณมีเรื่องราวเกี่ยวกับมันคุณจะได้รับมันเสมอ จงนึกสร้างจินตนาการและรู้สึกสิ่งใดก็ตามที่คุณต้องการ และสิ่งเหล่านั้นจะเป็นภาพที่คุณจะได้รับกลับมาในชีวิตคุณ ให้ความรักมากเท่าที่คุณจะทำได้รู้สึกดีมากเท่าที่คุณจะทำได้ แล้วพลังแห่งความรักจะนำพาผู้คนสถานการณ์สภาพแวดล้อมเหตุการณ์ต่างๆที่คุณรักมาแวดล้อมตัวคุณ คุณจะเป็นอะไรก็ได้ที่คุณต้องการคุณจะทำอะไรก็ได้ที่คุณต้องการ คุณจะมีอะไรก็ได้ที่คุณอยากมี ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามและรับฟังช่อง Motivation Podcast นะครับสำหรับคนที่อยากจะฟังเนื้อหาพิเศษซึ่งตอนนี้โอป้ามีโปรเจกต์พิเศษครับเดี๋ยวเราจะนำเนื้อหา NLP ศาสตร์ความสำเร็จ และในเรื่องของอารมณ์ และ Mindfulness มาสอนในโปรแกรมของสมาชิกนะครับ คลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องของศาสตร์ความสำเร็จ และอารมณ์ เงิน และ Mindfulness ครับ จะลงคลิปทุกๆเดือนครับ ซึ่งคุณสามารถสมัครสมาชิกได้ไปที่หน้าโปรไฟล์ครับของช่อง Motivation Podcast ไปที่คำว่าสมัครครับ แล้วก็กดเข้ามา คุณจะชำระผ่านบัตรเดบิต หรือว่าเครดิตก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นเดือนละ 80 บาทเท่านั้น ปกติเนื้อหา NLP และ Mindfulness เหล่านี้โอป้าจัดที่สัมมนาพัฒนาตัวเองครับ เพราะฉะนั้นมาพบเจอกันในโปรแกรมสมาชิกนะครับ ด้วยการลงทุนเพียงแค่เดือนละ 80 บาทเท่านั้นครับ และเวลาที่มีกิจกรรมใดๆเป็นพิเศษ สมาชิกจะได้รับสิทธิพิเศษมากกว่าใครครับ เพราะฉะนั้นมาพบกันในโปรแกรมสมาชิกนะครับ